คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม บ้านป่า vs จันทร์ส่องหล้า เสียงใครกันล่ะนั่น เห็นว่าคล้ายลุงป้อม เจ้าสำนักบ้านป่า จริงไม่จริงไม่รู้ การเมืองหลังจากนี้จะมีรายการไม่เผาผีถี่ขึ้นเรื่อยๆ ในคลิปที่แชร์กันว่อนโซเชียล ไม่ว่าจะเสียงใครก็ตาม แต่นี่คือเกมเล่นงานลุงป้อม ต้นตออาจมาจากศัตรูลุงป้อม หรือไม่ก็พวกยุให้รำต่ำให้รั่ว เพื่อหวังผลทางการเมือง เท่าที่เห็นคนที่จ้องเล่นงานลุงป้อม แบบเปิดเผย คือทักษิณชินวัตร การปิดสวิตช์วงษ์สุวรรณคือการตามล้างตามเช็ด เป็นแค้นเก่าที่ต้องชำระ แต่คนที่ปล่อยคลิปอาจเป็นทักษิณหรือไม่ใช่ก็ได้ ที่แน่ๆ คนปล่อยจะได้ประโยชน์จากความน่าเชื่อถือทางการเมืองของลุงป้อมที่จะลดลงไปเรื่อยๆ แต่ก็มีคนอยากเห็นฝั่งลุงป้อมตอบโต้กลับอย่างรุนแรงเช่นกัน ด้วยการปล่อยคลิปบ้านจันทร์ส่องหล้า เพราะนี่คือหลักฐานเด็ด ถ้ามีจริงคลิปเดียวล้มทั้งกระดาน ทักษิณครอบงำพรรคการเมืองไหนบ้าง และมีพรรคการเมืองไหนยอมให้ทักษิณครอบงำบ้าง ผิดจริงไปทั้งยวง รัฐบาลก็อยู่ยาก อย่าคิดว่าแค่ยักไหล่แล้วไปต่อได้ เพราะมันพันไปถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีด้วย คุณสมบัติรัฐมนตรียังอยู่กันครบหรือเปล่า ยังซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไหม ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงหรือเปล่า อย่าไปดูถูกนักร้องเชียวครับ เห็นบ้านๆแบบนั้น ข้อกฎหมายแน่นทุกคน ที่ผ่านมาก็เห็นกันจะๆแล้ว ขนาดทีมกฎหมายรัฐบาล บวกกับทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทย หัวกะทิทั้งนั้น ยังแพ้ยับมาแล้ว เอาข้อบังคับพรรคหลายๆพรรคมายำๆก็พอมองเห็นแนวทางครับ จะเห็นคำตอบว่าขนาดข้อบังคับพรรคตัวเอง ยังมีความเสี่ยงว่าจะผิด หากปล่อยให้คนนอกครอบงำในกิจกรรมสำคัญของพรรค เช่นกรณีการตัดสินใจว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล นับประสาอะไรกับรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายพรรคการเมือง ยกตัวอย่างข้อบังคับพรรคการเมืองบางพรรคเขียนไว้แบบนี้ครับ พรรคจะดำเนินกิจกรรมทางการเมืองที่สร้างสรรค์ด้วยความสุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้ ภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและกฎหมาย ไม่คบหาสมาคมกับคู่กรณี ผู้ประพฤติผิดกฎหมาย ผู้มีอิทธิพล หรือผู้มีความประพฤติ หรือผู้มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสีย อันอาจกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ การที่นักโทษคดีคอร์รัปชันที่อยู่ระหว่างการพักโทษ เรียกแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคไปหารือที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเศรษฐาทวีสินสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรี เพราะคุณสมบัติขัดรัฐธรรมนูญ คือหายนะทางการเมืองของทักษิณและแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล แม้จะอ้างว่าเรียกไปกินข้าว ร้องคาราโอเกะ แต่ด้วยข้อเท็จจริงคงปฏิเสธยาก ว่าไม่มีการหารือการจัดตั้งรัฐบาล เพราะทักษิณคือผู้มีอิทธิพลเหนือรัฐบาลจริงๆ จนถึงวันนี้คำร้องเรื่องทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทย ครอบงำพรรคร่วมรัฐบาลมันถาโถมจนยากที่จะหยุดหากนับจากวันเริ่มต้นรัฐบาลเศรษฐาแล้วในวันเริ่มต้นของรัฐบาลแพทองธารเรียกได้ว่าสาหัสเจ้าภาพกฐินเต็มไปหมดโดนหนักกว่ากันเยอะร่ายมาถึงจุดนี้เริ่มพอมองเห็นเค้าลางว่าทำไมคลิปคนเสียงคล้ายลุงถึงมีการปล่อยให้สื่องับจนไฟลุกท่วมโซเชียลทีมลุงป้อมพยายามตอบโต้ว่าไม่จริงเป็นเสียง AI พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยโฆษกพรรคพลังประชารัฐตั้งโต๊ะแถลงข่าวเป็นคลิปเสียงปลอมที่ทำขึ้นจากเทคโนโลยีทางดิจิทัลด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่จะเห็นว่าสามารถทำลอกเลียนแบบได้เสมือนจริงทั้งเสียงและภาพที่ผ่านมามักจะพบเห็นการทำคลิปในรูปแบบต่างๆและล้อเลียนพลเอกประวิตรเล่นการเมืองต่างๆมาอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้วิธีชั่วร้ายเก่ามาทำลายระบอบประชาธิปไตยผมคิดว่าในปีนี้เป็นปี 2567 แล้วไม่ใช่ปีพ.ศ. 2539 ยังมีการเล่นการเมืองที่สาดน้ำเน่าสิ่งสกปรกใส่กันยังมีการเลี้ยงงูเห่าไทยสร้างไทยงูเห่าประชาธิปัตย์งูเห่าพลังประชารัฐแล้วการเมืองของไทยจะพัฒนาใสสะอาดประชาชนเชื่อมั่นในระบอบพรรคการเมืองได้อย่างไรที่ชอบเล่นใส่ร้ายป้ายสีใส่กันข้อเท็จจริงประการหนึ่งคือปัจจุบันคลิปเสียงทำเลียนแบบกันได้และเนียนสุดๆหากไม่พิสูจน์ในเชิงวิทยาศาสตร์ก็ยากที่จะแยกแยะได้ข้อเท็จจริงอีกประการการเมืองไทยยังไม่ได้พัฒนาพอที่เราจะได้ยินคลิปเสียงดีๆมีประโยชน์ต่อประเทศชาติฉะนั้นจึงยังตอบไม่ได้ว่าคลิปเสียงจริงหรือไม่จนกว่าจะมีการพิสูจน์ประเด็นถัดมาเมื่อโฆษกพรรคพลังประชารัฐตอบโต้เรื่องการเลี้ยงงูเห่าในหลายพรรคการเมืองก็เท่ากับพุ่งเป้าไปที่พรรคเพื่อไทยโดยตรงเพราะงูเห่าในพรรคร่วมรัฐบาลรวมถึงฝ่ายค้านเกิดขึ้นเพราะเกมของพรรคเพื่อไทยเบื้องต้นพรรคพลังประชารัฐจึงเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยมีส่วนปล่อยคลิปเสียงที่ว่านี้แต่ก็มีประเด็นหนึ่งที่พรรคพลังประชารัฐต้องไปขบคิดคือการออกมายอมรับของสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยว่าเป็นเสียงของตนเองเนื่องจากการปล่อยคลิปชุดนี้มี4คลิปคนปล่อยตั้งใจโจมตีคนคนเดียวคือคนที่เสียงคล้ายลุงป้อมเมื่อปลัดกระทรวงมหาดไทยยอมรับว่าเป็นเสียงตัวเองก็เท่ากับไปลดความน่าเชื่อถือเรื่องคลิป AI หรือคลิปปลอมสิ่งที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยยอมรับคือเป็นเสียงของตนเองสมัยที่ลุงป้อมดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลฝ่ายความมั่นคงและดูแลกระทรวงมหาดไทยแต่ก็เป็นแค่การรายงานเพื่อเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีการปล่อย4คลิปที่ไม่ต่อเนื่องกันแต่พยายามให้เป็นเรื่องเดียวกันโดยคนคนเดียวกันเท็จจริงต้องไปพิสูจน์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วลุงป้อมถูกดิสเครดิตไปเต็มๆทำไมต้องเล่นงานลุงป้อมคิดแบบชาวบ้านชาวบ้านพรรคพลังประชารัฐลูกผีลูกคนสสถูกตกไปครึ่งพรรคมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มีการวางแผนและมีการปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอนการปิดสวิตช์วงษ์สุวรรณเป็นแค่การเริ่มต้นขั้นตอนต่อไปอาจเป็นการยึดพรรคพลังประชารัฐ หากยึดไม่ได้ก็หาวิธียุบ เห็นทีคราวนี้ลำพังใจบันดาลแรงคงไม่พอเสียแล้ว จะรอดูทีมบ้านป่าเอาคืนบ้านจันทร์ส่องหล้า หากปิดสวิตช์ชินวัตรได้ การเมืองเปลี่ยนโฉมอีกครั้ง